กูใดหรือว่า
สวัสดีครับทุกท่านนะไม่ได้ใส่ไมค์เลยท่านผู้ชมรีบเกิน
ก็
คุณแม่เขียนโน้ตจดหมายมาให้
เอามาก็เฮาเป็น
ว่าไปหาหน่อไม้มา เดี๋ยวเราจะดูนะว่าคุณแม่ได้มาเยอะหรือเปล่า โอ้
โอ้น้องหมาใจเย็นครับใจเย็น
เสื้อแขนยาวไม่มีใส่
โอ้รถของคุณแม่ทำไมมันห้างจังเลย
หลังจากที่รอมานานก็ต้องหารับจ้าง
ไปหาอยู่ชายหัน
หาส่งต้มขายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยจะล้มแล้วนี่ขาตั้งมันไม่มีบ่
มันไม่มี รถเขา
ขาตั้งก็บ่มี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่เอาหน่อไม้
โอ
สวัสดี
เอาหน่อไม้
้
ค่ะเนี่ย
มาโซ่เอาหน่อไม้มาโซ่เบิ่งดู
โอ้คุณแม่ไปหาหน่อไม้มาโว้ว
มือดำหมดเลย ค่ะ
โว้ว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 
มือก็ดำหมดเลยดู
ดู
ดูมือสิคะ
โอ้โห
คุณแม่ไปจก <laughs> ไปจกหน่อไม้มา
เออ เฮ้ย อะไรอ่ะ แบ้มา แบ้มาคุณแม่ขายไม่ออกเลยปะนี่ แบ้มาท่านผู้ชม ไป แม่หรือว่าแบ้ไม่รู้ทีนี้
เหงื่อแตกเหงื่อแตน
มาชมคุณแม่ดีกว่านะทุกคน
โอ้ยเสื้อก็ไม่มีเยอะหรอกเสื้อแขนยาวก็สามสี่ตัวแต่ว่าไม่ได้ใส่คุณแม่รีบไป
ไม่จริงมีตัวจริงทำจริง
กางเกงมีสามสี่ตัว
โอ้ย้อนแสงนิดหน่อยนะ
คุณแม่มีกางเกงสามสี่ตัว
ค่ะ
สามสิบสี่ตัวเลยเหรอครับ
สามสี่ตัว
ค่ะ สามสี่ตัวจริงๆ
น้องใหม่อีหยังล่ะหัน ทำไมซาบปีบ่
ที่หน่อไม้ไผ่บ้านของบ้านเรานี่แหละค่ะ
แม่ล่า แม่ล่า
หน่อไม้ไผ่บ้านเขาเรียกหน่อไม้ไผ่บ้านตัว
ลูกลูกแมวอยู่ใส่หง
แบะแบะแบะ
นี้
อืม
ตัวนี้เขาเรียกหน่อไม้ป่าค่ะหน่อไม้ป่า
ก็เหรอ
อ๋อ
ค่ะ
หน่อไม้สะเริง
ไม่เรื่อง
สลงภาษาโซ่
อืม
คุณคุณแม่ไปนานไหมครับนี่กว่าจะได้แค่นี้ครับ
คุณ
นั่น
ไปแต่เศร้าคุณบ่
ไปตั้งแต่มาแต่ส่งลูกเจ็ดโมง
คุณแม่
ก็รีบไปเลยนะคะ
นี่เรามาถึงเราเจอสิ่งนี้
ค่ะคุณแม่นี่แหละเขียนไว้
ฝีมือคุณแม่ใช่ไหม
อยากให้เขารู้
ดีมากเลยอยากจะบอกว่าดีมาก
อ๋อ
ค่ะ
ดีมากเลย
เพราะตอนเมื่อกี้เกือบได้พังบ้านไปหาคุณแม่แล้ว
อืม
ว่าคุณแม่ไม่ออกมาหาเราเลย ใช่มาเห็นจดหมายตอนที่พังเสร็จแล้ว
เหรอ
ใช่
ทำไมไม่ดูบ้าง
เออไม่มีตาเลย
ใช่
ทำไมไม่ดู ก็อยู่ตรงนั้นแหละ
หยอกหยอกหยอก
เป็นมุ้งมุ้งดีป่ะมุ้งอ่ะใช่ดีป่ะมุ้ง
เป็นไง เอ้าไม่ได้ไปดูเหรอ
ยัง
ก็เมื่อกี้บอกว่าไปฟังบ้านแม่ก็เชื่อจริง
ใจกล้าไปเนาะ เออ
ไม่เนียนเลย
เหรอ
<laughs> จริงก็ทำไมไม่ดูกระดาษล่ะ
เดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปขออนุญาตบุกบ้านคุณ
เออ
อ่า
แม่เนาะ
ค่ะ
เออ
ดูมุ้งใหม่หน่อยเป็นยังไงบ้าง
อ่าเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องหน่อไม้ก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะน้องไม้
ขอขออนุญาตสอบถาม คุณแม่ไปหาหน่อไม้มาเนื่องด้วยมีออเดอร์หรือเปล่า
อืม
มีออเดอร์ที่เขาสั่งวันนั้นไง
อ๋อที่ว่าสองวันแล้วเอามาให้
อ๋อ
นะ
ไม่ครับผมแม่คนนู้นครับ
เมียเมียแม่เมีย
โอ้แม่หันลุกเลย
เออแม่เรียกเขาลงทางบ่อยกับตันทำไมลงทางบ่อยเลย
คือว่าเขาสั่งไว้
คือ
ก็เลยไปหามาต้มไว้พรุ่งนี้จะได้ส่งเขา
แม่หยุดจัง
อ๋อเหรอ
ก็คือเขาสั่งเนี่ยพรุ่งนี้
ยังขาดหอยทีนี้
เออ
พรุ่งนี้เขาสั่งให้ไปส่งหน่อไม้
ค่ะ
แล้ว
กี่บาท
ก็เหมือนเดิม
หนึ่งร้อยบาท
ประมาณร้อยอย่าให้ขาดร้อย
โอ
หนึ่ง
คุณแม่
้
ร้อยบาทนี่คือรวมทั้งหอยด้วยใช่ไหม
ว่านะ ค่ะรวมทั้งหอยต้องรอหอยก่อนตอนแรงพ่อจะไปก้าน
อันนี้ไม่ใช่ว่าร้อยหนึ่งนะ
ลมหอยด้วย
เมื่อคืนนี้พ่อติด
เอาหอยอีกสามถุง
ติดไป
อืม
เขาถึงจะให้ร้อยหนึ่ง
งานศพ งานศพญาติที่บ้านหนองหอยนะคะ
ใคร
อ่า
ก็เลยไม่ได้ไปก้านหอยก็เลย
อ๋อ
เมื่อคืนญาติเสียอยู่บ้านน้องหอยก็เลยไม่ได้ก้านหอย
เว้นไปก่อน
โอ
ค่ะ
้
เออ
พ่อไปหนองหอย
ค่ะไปหนองหอย
เพราะว่าเพราะว่าญาติที่น้องหอย
เลยไม่ได้ก้านหอย
เออไม่กล้าหอย
นี่ไงแม่หอยนี่
ค่ะ
น้ำเนี่ย
ลูกค้ารอหอยนี่
ตรงนี้
มันมีไหมครับแม่ตรงนี้
น้ำมันลึกแม่งมไม่ได้หรอก
อ๋อน้ำมันลึก
น้ำลึกนะ
อ๋อน้ำลึก
แล้วก็อีกอย่างก็ปิงก็เยอะ
น้ำมันลึก ปิงเยอะ
อืม
ถ้าแม่ลงตรงนี้แม่ต้องใส่ถุงเท้า
ปอน
ยาว
อืม
กลัวปิงปอนปิงกลัวป่ะ
เลย
ฮะ
กลัวปิงป่ะ
มือนี่ก็ต้อง
อันนี้หน่อไม้นี่ถ้าตีเป็นเงินประมาณกี่บาทครับแม่
โอ้
หน่อไม้นี่คงได้เยอะแต่ไม่รู้ได้กี่ถุง
ทำเป็นถุงถุงละยี่สิบ
ทำเป็นถุง
ค่ะ
ถุงละแท่งอะได้ร้อยถุง
อันนี้ประมาณกี่ถุงนะครับโดยประมาณทั่วไปสี่ห้าถุงเนาะถุงละ
อาจจะได้ จะได้สี่ห้าถุงแล้ว
อ่า
ค่ะไม่รู้ว่าเขาจะเอามาก
ยี่สิบบาท
ตามที่เราต้องการหรือเปล่า
อ่า
ตามที่เราเรามี
เขา
เพราะว่า
หรือเปล่า
อืม
คนที่เขารับเขาก็หน่อไม้เขาอาจจะเหลือ
อ
อื
ื
ม
ม
รอดูก่อน
ครับ
อืม
รอเซ็กดูเขาอีกว่าจะเอาหน่อไม้เพิ่ม
อืม
เช็ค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 
อีกไหม
เช็คแม่ไม่ใช่เช็ค
ไอ้รอรอเซ็กกันดูก่อน
ค่ะ ค่ะคุณแม่ขอโทษ
ฮะปอน
ขอโทษจริงๆนะคะ
โอ้ยปอน
หนูกั้นมาหลายที่แล้ว
โอ้ยไอ้ปอน เก็บอาการหน่อย
อ้าว ยังไม่เสร็จแล้ว
แม่ไอ้ปอนมันสะใจมากเลย
แต่แม่ก็เขียนได้อ่านออกนะแต่ว่าอาจจะพูดพูดผิดๆหน่อย
อ่าไม่อะไรแล้ว
อ่า
ค่ะไม่เป็นไรค่ะภาษาบ้านเรา
อืมบัตรเรานี่
ความน่ารักของคุณแม่
เขาบอกว่าภาษาบนทองเนี่ยคือพูดกะเลอกะลา
อืม
อืม
ก็คนบนทองแท้เนาะ
อื
ครับผม
ม
อืม
ถ้าคนคนทองปลอมแล้วแม่เป็นยังไง
นี่จะพูดมนพี่บ่าวเนี่ย
ป้อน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  ช่วยป้อน
อันนี้คนปนทองปลอม
พูดไม่ไม่ได้สละเลยนะนั่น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 
อ่าอะไรคุณแม่กินข้าวเช้าหรือยังครับนี่
ให้บ่าวชอบอยู่คนเดียว
กินแล้วค่ะกินแต่เช้า
กินข้าวกับอะไรคุณแม่
กินข้าวกับปิ้งปลากับคุณพ่อ
เออ เออ
แกงปลานะคะ
อ๋อวันนี้คุณพ่อไปทำงานเนาะ
อืม
ไปทำงานแต่เช้า
อืม
คุณแม่จะไปส่งก่อนพ่อส่งลูกสาวไปโรงเรียน
คือ
อ
ส่งฟ้าใส
ื ม
คือผมชอบมันยังไงนะพี่
ส่วนพ่อก็ตามไปทีหลัง
อ
ผมชอืบคือเขาสู้สู้ชีวิตไงสู้
ม
คือว่าค่ำมาถึงจะพอกัน
ชีวิต
ถึงจะมารวมตัวกัน
พอพบกันพบกัน
อืม ไอ้ปอนเอาอีกแล้วไอ้ปอน
คุณแม่ขอโทษนะคะ
ไอ้ปอนอย่าอย่าหัวเราะแม่
พูดผิดผิดถูกถูก
แม่ไม่ค่อยได้พูดภาษาไทย
ไม่รู้ว่าเหมือนฟังไหมหรือเปล่า
เออ
รวมกันเนาะ
ไอ้ปอนมัน
ค่ะ
ป้อน
ไอ้ปอนนะ
คือว่าค่ะก็คือ
ดูมันคำ
ไปใครไปมัน
ไอ้ปอนหยุด
ทำมือถูกใจมากครับนะ
ไม่หุบปากเอาอยู่
ไม่ค่อยได้พบกันนะคะ
อ๋อ
ปอพระเอกละ
อืม เนี่ย
นั่นก็
คือคือคือไม่ค่อยได้พอกัน ไม่ใช่ คือไม่ได้พบกัน
ไม่ผมชอบที่ชอบคือเขาสู้ชีวิตเขาสู้เขาเขาไม่
ค่ะสู้สู้
งอมืองอเท้าไง
ค่ำค่ำมาถึงจะพอกัน
เออ สู้ชีวิตนะ
ค่ะ
เออ
ไอ้นี่หัวใจ
หมาดูดหลอดของใครอ่ะ
มาดูดหลานเอาเลย
ดีเลยแหละ
ฮะ
มาดูไอ้กี้
ไอตูบไอตูบค่ะ
เอาดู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 
โอ้ยตายแล้ว
คลิปนี้มีสาระเนาะ
ล่าสุดเนาะคุณแม่ก็กลับมาจากไปหาหน่อไม้แล้วก็ได้ถือว่าเยอะพอสมควรเนาะ
กัปตันรู้เรื่องแล้วเหรอคุยอะไรดูดิ อะไรไม่รู้
ฝั่งนู้นนะฮะพี่เอกวางแก้วไว้ข้างล่างนะใช่
โอ้ใส่ข้าวใหม่เลย
พี่เอกเอาแก้วแบบนี้เอาไว้ด้านล่างนะหมาไปดูดนะท่านผู้ชม
มีหลอดด้วย
รู้เรื่องผมชอบมากเลย
ดูด
พี่เดตกใจครับ
ดูดปากเดียวกันเลยกับหมา
อืม
โอ้สุดยอดเลย
กี่นาทีแล้วครับ
จริงๆให้มาดูมาเถอะอย่าไปทำอะไรมัน
กี่นาทีแล้วครับ
คลิปนี้ก็ไม่รู้เอฟ
หมาก็ดื้อ
ซีฟังรู้เรื่องกันหรือเปล่า
อะไรเราคำๆเนาะโอ้
ไม่ต้องหรอก เราก็ธรรมดาเนาะเราแบบนี้เลยแหละเราไม่
ผม
พาหัวเราะ
ผมละสงสาร เอฟ ซี ดูคลิปนี้เหลือเกิน
พูดไปขำไปนะสนุกสนานกันไป
ไม่รู้ไม่รู้ สาระมันอยู่ตรงไหน
ถือว่าเป็นภาษาพื้นบ้านเนาะของ
ต้องทางการ
ค่ะ
คุณแม่นะก็จะ
มากเกินไป
ค่ะเป็นภาษาลาว
พูดประมาณนั้น
อีกต่อไปแม่ก็จะไม่ได้อยู่เฉยนะ
ใช่
คือแขะแล้วก็ไปนึ่ง
อ่า
อยู่เฉยอยู่เฉย
อีก
อันนี้
อยู่เฉย
ขอขอขออนุญาตนะครับอันนี้ร่องรอยอะไรครับคุณแม่
เอาไอ้ปอนอีกแล้ว คำอีกแล้ว
อันนี้คือรอยไฟไหม้นะคะ
ไทยไหม
ไฟไหม้ไฟไหม้
คุณแม่
ไอ้ปอน ไอ้ปอนอีกแล้วไอ้ปอน
ไปหาหน่อไม้ไงค่ะคือว่า
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตจับขออนุญาตจับคุณแม่หน่อย
ค่ะ
ว่าไปหาหน่อไม้หรือว่าไปก่อไฟ มันมันติดทานหมดเลย
ผ่าน ไฟไหม้บอกก่อที่มันไฟไหม้บอกก็ที่ไฟไหม้นะคะ
แม่นี่มือมานี่ มือคุณแม่มานี่
แม่ลวงเข้าไป แม่ลวงเข้าไป มันก็ดำแบบนี้ ถ้าใส่เสื้อแขนยาวก็จะไม่ดำแบบนี้นะ
เหรอ
อ๋อ
ค่ะ พอดีไม่ได้เอาไปเสื้อ พอดีไปแต่เช้ามันไม่
โอ้
อ๋อ
เจ็บกลางไปหมดแล้วไอ้ปอนมันขำไม่หยุดเลยนะ
ร้อน
ผมก็นึกว่าแม่ไปจกทาน
โอ้โห
ไม่
โอ้โหกัปตันยิ่งหนักคนนี้
ไม่ได้ไปจกทาน
ครับผม
เออพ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 อไปให้
คือ
เดี๋ยว
แม่เก็บเอาไม้ไป
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอขออนุญาตชื่นชมคุณแม่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
คร
เออั
บ
ขอบคุณสำหรับน้ำแข็งแล้วก็ขอบคุณสำหรับแก้วน้ำ
อืม
ค่ะ จำนิดจำหน่อย
คือ เรา
อืม
สิบบาทห้าบาท
เรา คุณแม่เพื่อนก็ไม่มีอยู่แล้วเนาะไม่น่าไอ้นี่เลย มันไอ้นี่นะมันเกรงใจ
ค่ะ ค่ะ
เอออ่ะขอบคุณมากๆนะ
เห็นว่าผมชอบสู้ชีวิตกับสู้ชีวิตเนี่ยสู้ชีวิต
ใช่นะก็
อืม
สู้สู้
บรรยากาศล่าสุดเนาะ
ไม่ใช่เงินได้มาเมื่อวานไปซื้อแก้วน้ำซื้อน้ำแข็งนี่บอกฮะ
ค่ะ
เอาก็ซื้อแล้วก็ใช่เนาะเออก็
ไม่คือว่าเงินตอนที่เขาช่วยห้าร้อยนะคะ
ครับ
เออก็ซื้อเนาะ
ค่ะ
ใจใจเล็กน้อยก็
แบ่งให้ลูกไปโรงเรียนไปอะไรบ้าง
ถือว่าเป็นครอบครัวที่สู้ชีวิตมากๆเนาะ
เออใ
ค่ะ
น่าสนับสนุนครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์
ช่ ผมชอบสู้ชีวิตทั้งทั้งผัวผัวก็ไปทำงานเนาะรับจ้าง
เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะเสียงไม่ค่อยมีวันนี้
อืม
สวัสดี
อืม
ค่ะ
ครับ
ดีมากเลยนะครับ
โอเคครับผมเป็นกำลังใจให้คุณแม่สู้ต่อไป
ครับผม สู้ครับสู้ครับผม
ไปเอาหน่อไม้ไปแกะเตรียมขาย สวัสดีครับ
ไม่เลยเขารำคาญ